ແລະນີ້ກະເປັນອີກໜຶ່ງຄວາມພູມໃຈຂອງນຸດເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເຂົ້າມາສຶກສາເລົ່າຮຽນໃນປະເທດໄທ ມີວຸດນັກສຶກສາເປັນຂອງຕົວເອງໃບແລກໃນຊີວິດເລີຍ
จน ດ້ວຍຄວາມທີ່ຕອນເດັກໆທີ່ຢູ່ທີ່ລາວກະບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ຮຽນ ເພາະວ່າຖານະທາງຄອບຄົວກະບໍ່ຄ່ອຍອຳນວຍເນາະ ແລ້ວກະອີກຢ່າງນຸດກໍເປັນເສົາຫຼັກຂອງຄອບຄົວ ກະເລີຍບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ຮຽນຄືຄົນອື່ນ
จน
ໄດ້ເຂົ້າມາໃນປະເທດໄທ ທຸກຢ່າງກະເລີ່ມອຳນວຍຄວາມສະດວກ ກະເລີຍມີໂອກາດໄດ້ສຶກສາເລົ່າຮຽນເນາະ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ວ່ານຸດພູມໃຈທີ່ສຸດໃນຊີວິດເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າສາມາດພາຕົວເອງມາຮອດຈຸດນີ້ຈົນໄດ້ ບາງຄົນອາດຈະມອງວ່າแค่นี้เองเหรอ
ກະ
แค่นี้ก็ดีใจแล้วเหรอ และอาจจะมองว่าเป็นขั้นเล็กๆที่ไม่สำคัญอะไรสำหรับนุชแล้วเนาะ
ແຕ່ ສຳລັບ
นุชเป็นคนลาวคนหนึ่งที่ว่าเข้ามาทำงานในไทย และก็ได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียน มันเป็นขั้นที่ยิ่งใหญ่ และก็ต้องใช้ความพยายาม และก็ต้องใช้ความอดทนสู้ซนถึงจะได้มันมาก็ต้องขอบคุณตัวเองที่มีความอดทนสู้ซน
นุช
ไม่ยอมทิ้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง
ກະຕ້ອງຂອບໃຈປະເທດໄທແລະຄູອາຈານ ທີ່ເປັນອີກໜຶ່ງແຮງກາຍແຮງໃຈ ທີ່ເຮັດໃຫ້ນຸດມາຮອດມື້ນີ້ຈົນໄດ້ເນາະ ນຸດກໍຈະເຮັດມັນໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ແລະກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພື່ອນໆວ່າ ถ้าเราได้โอกาสนั้นมาแล้วเราก็ทำมันให้ดีที่สุด ເນື່ອງຈາກວ່ານັບຕັ້ງແຕ່ວັນທີ່ນຸດໄດ້ກ້າວເຂົ້າມາຢູ່ໃນແຜ່ນດິນໄທນີ້ ນຸດກໍໄດ້ຮັບການຕ້ອນຮັບຈາກຄົນໄທ ແລະໄດ້ຮັບໂອກາດດີໆ ໄດ້ຮຽນຮູ້ອະໄລຫຼາຍໆຢ່າງ
ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຕອບແທນຄວາມມີນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທຈັ່ງໃດດີເນາະ ວັນນີ້ນຸດກໍເລີຍໄດ້ມີໂອກາດມາບໍລິຈາກໂລຫິດທີ່ສະພາກາຊາດໄທ ເພື່ອເປັນການຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມ ແລະກະຕອບແທນຄວາມມີນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທທີ່ມອບໃຫ້ນຸດສະເໝີມາເນາະ ແລະເນື່ອງໃນວັນນີ້ວັນທີ່ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา จึงได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเพื่อถวายเครื่องราชสักการะและการวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยกล่าวนำว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างล้วนสำนึกในพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานแล้วก็ถือพานวางพุ่มเพื่อถวายพระพร มาถึงวันนี้นุชก็ต้องขอบคุณมากๆ นุชรู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้รับความเอ็นดู และความมีเมตตากรุณาที่คนไทยมอบให้ โรงเรียนกศนคืออะไร เรียนแบบไหน สมัครยังไง เรียนจบแล้วสามารถใช้ทำงานที่ไทยได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้นุชจะมาบอก นุชขออนุญาตพูดภาษาไทยผสมลาวไปนำเนาะ วันนี้นุชจะพามาทำความรู้จักกับการศึกษาแบบทางเลือกหรือระบบกศน ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้และยังไม่รู้ แต่วันนี้นุชจะมาอธิบายเพื่อเป็นไอเดียในการเรียนต่อให้กับน้องๆ หรือคนที่อยากจะมาเรียนที่ไทย กศน ย่อมาจากการศึกษานอกระบบที่มีรูปแบบหลักสูตรและวิธีการเรียนการสอนในระยะเวลาที่ยืดหยุ่นและใช้เวลาในการเรียนไม่นานและจะเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองซึ่งจะมีครูเป็นผู้ชี้นำแนวทางในการเรียนระยะเวลาในการเรียนถ้านับจากระดับประถมถึงมัธยมตอนปลายก็จะอยู่ที่ระดับละสองปีคือระดับประถมสองปีมัธยมต้นสองปีมัธยมปลายสองปีอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนมาก่อนเลยอย่างนุชก็มาเริ่มเรียนตั้งแต่ระดับประถมเพราะว่านุชไม่เคยเรียนมาก่อนตอนนี้นุชก็เรียนอยู่ระดับมัธยมต้นเนาะแต่สำหรับบางคนที่เคยเรียนมาแล้วอาจจะจบประถมหรือมต้นถ้าอยากจะมาเรียนให้จบมปลายเพื่อต่อมหาวิทยาลัยก็สามารถเทียบโอนมาได้หรือว่าคนที่เรียนจบที่ลาวถ้าหากว่าจบมต้นหรือมปลายถ้าอยากจะต่อมหาวิทยาลัยก็สามารถเอาวุฒิที่ลาวมาต่อได้เนาะแต่เอกสารในการสมัครเรียนก็อาจจะแตกต่างกันออกไปกศนสามารถเรียนได้ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปไม่จำกัดว่าคุณจะเป็นคนประเทศอะไรเคยเรียนหรือไม่เคยเรียนมาก่อนการสมัครเรียนถ้าไม่ใช่คนไทยอย่างนุชที่เป็นคนลาวจะต้องมี work permit ก็คือเป็นใบอนุญาตทำงานหรือเป็นวีซ่าทำงานที่นุชเลือกที่จะมาเรียนกศนเป็นเพราะว่าสามารถเข้าถึงระบบการศึกษาได้ง่ายเป็นภาษาที่เรียนเข้าใจง่ายและใช้เวลาในการเรียนไม่นานแล้วยังมีเวลาในการทำงานไปด้วยเพราะว่าเรียนแค่อาทิตย์ละวันเองเนาะนอกจากนั้นถ้าเรียนจบแล้วก็สามารถไปต่อมหาวิทยาลัยได้หรือสายที่เฮาเลือกเรียนถ้าเรียนจบแล้วก็ยังสามารถใช้ทำงานที่ไทยได้ด้วยนุชก็อยากฝากถึงคนที่อยากจะเรียนเนาะแนะนำว่าให้เรียนไปเลยอย่างน้อยมันก็เป็นใบเบิกทางและเป็นความรู้ให้กับตัวเราที่จะอยู่ในสังคมและก้าวไปข้างหน้า เฮียนกศนต้องจ่ายค่าเทอมเท่าใดสมัครเรียนต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้นุชจะมาบอกสบายดีข้อยชื่อนุชซี่เด้อเป็นคนลาวที่มาทำงานที่ไทยแล้วก็เรียนในไทยไปด้วยวันนี้นุชจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนถามกันเข้ามาหลายเนาะคือต้องบอกก่อนว่านุชรู้สึกประทับใจกับระบบการศึกษาของกศนที่ไทยหลายเนาะก็คือจะเป็นการเรียนฟรีไม่มีค่าเทอมไม่มีค่าอุปกรณ์การเรียนถ้าเป็นหนังสือการเรียนทางโรงเรียนก็จะมีให้ยืมเรียนฟรีเลยจะมีก็แค่ค่าสมุดปากกากับค่าชุดนักศึกษาที่เราต้องหาซื้อเองเนาะและก็จะมีค่าบัตรนักศึกษากับค่าลงทะเบียนซึ่งนุชจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ก็น่าจะไม่เกินสองร้อยเนาะคือมันเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่เข้าไม่ถึงระบบการศึกษาคนที่อยากจะเข้าเรียนแต่ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเทอมหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วอยากจะมาเรียนให้จบมปลายคือนุชบอกเลยว่าดีหลายเนาะก็คือกศน สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกคนที่อยากจะเรียนได้
ส่วนเอกสารในการสมัครเรียนก็จะมีถ่ายหนึ่งนิ้วสี่ใบสอง
รูป สอง
มีสำเนาบัตรประชาชน หรือถ้าเป็นคนลาวก็จะเป็น
สำเนาวีซ่าหรือสำเนาใบอนุญาตทำงานหนึ่งฉบับ
สาม มีสำเนาวุฒินักศึกษาที่เดิมสองฉบับ
กรณีที่จะต้องเทียบโอนเข้ามาหรือย้ายเข้ามาจากที่อื่นเนาะถ้าเรายังไม่เคยเรียนมาก่อน
แต่
หรือว่าไม่มีวุฒินักศึกษาก็ไม่ต้องมีก็ได้เนาะ
แล้วก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้าน
ในกรณีถ้าไม่ใช่คนไทยที่เป็นคนลาว ถ้าอยู่หอหรืออพาร์ตเมนต์จะต้องไปขอใบทลสามแปดที่เขตมาด้วยเนาะกศนจะมีตามเขตตามชุมชนทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย ถ้าเราอยู่เขตไหนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถไปสมัครตามเขตที่เราอยู่ได้เลย
ສະບາຍດີ ນຸດຊີສາວລາວ ມື້ນີ້ຈະພາມາຍ່າງເລາະຫາຂອງກິນຢູ່ໃນງານວັດເນາະ ຢູ່ສະໜາມກິລາຫ້ວຍຂວາງເດີ້ທຸກຄົນ ຍ່າງມາເຫັນຊິງຊ້າສະຫວັນນີ້ ນຸດກໍວ່າຢາກນັ່ງເດ້ ແຟນລະວ່າອັນນັ່ງບໍ່ໄດ້ດອກ ໃຫຍ່ແລ້ວວ່າຊັ້ນ ມື້ນີ້ກໍແຕ່ງໂຕຊິວໆເນາະ ເພາະວ່າຕອນແລກຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈມາ ຈະບອກເລີຍວ່າໃນງານນີ້ຂອງກິນຂອງໃຊ້ຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍຍ່າງມາເຫັນອັນນີ້ຫັ້ນເພິ່ນເອີ້ນວ່າຖັງຫູລູກ ກໍເລີຍລອງຫຍິບມາອັນໜຶ່ງລອງເບິ່ງ ຮ້ານຕໍ່ມາແມ່ນຸດຈະພາມາຊິມຂະໜົມຈີນເນາະ ຍ່າງກາຍມາແລ້ວວ່າເຫັນເປັນຕາກິນແທ້ ຜັກຫຼາຍໆວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍສັ່ງເປັນຂະໜົມຈີນນ້ຳຢາປ່າມາເນາະ ຊາມລະສີ່ສິບບາດ ບອກເລີຍວ່າລົດຊາດຫັ້ນແຊບ ແລ້ວກໍນັ່ງໄປສັກພັກກໍວ່າອີຫຍັງວະ ກິ່ນຫອມໆເຕະດັງມາເນາະ ແມ່ນຮ້ານຫອຍທອດຫັ້ນຢູ່ຂ້າງຫຼັງນີ້
ກໍເລີຍສັ່ງມາກິນອັນໜຶ່ງໃນລາຄາຊາວບາດ ຈະບອກວ່າກອບມາກ
ກິນອີ່ມແລ້ວກໍພາກັນຍ່າງມາຕໍ່ ກໍມາເຫັນອັນເຢລລີສີສັນສວຍງາມເນາະທຸກຄົນ ມີຫຼາຍສີແຮງ ຂ້ອຍກໍເລີຍຕັກມາສີ່ລູກ ລູກລະສິບບາດ ອີກລູກໜຶ່ງນຸດກໍລອງເຈາະກິນບ່ອນນີ້ເລີຍ ຈະບອກວ່າເຢັນຊຸ່ມฉ่ำมาก ເປັນເຢລລີອະງຸ່ນ
ແລ້ວກໍພາກັນຍ່າງມາໂຊນຂອງໃຊ້ເນາະ ຈະບອກວ່າເຄື່ອງຫັ້ນຫຼາຍແຮງເນາະ ອັນນີ້ກໍພາຍ່າງເຂົ້າມາຮ້ານທຸກຢ່າງສິບບາດ ອັນນີ້ກໍເຄື່ອງຫຼາຍແຮງເນາະ ທຸກຢ່າງນີ້ສິບບາດໝົດເລີຍ ໜູກໍເລີຍຈັດນ້ຳຢາປັບຜ້ານຸ່ມມາເລີຍສອງຫໍ່ຊາວບາດ ແລ້ວກໍນ້ຳຢາລ້າງຈານອີກຫໍ່ໜຶ່ງເປັນສາມສິບບາດເນາະ ຖືກແຮງ
ຕໍ່ມາກໍແມ່ນຮ້ານກາຕູນເນາະ ເຫັນແບບນີ້ຫັ້ນນະ ກາຍບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຜູ້ໃດກໍມັກ ຫັ້ນຖືກໃຈເດັກໆ ແລ້ວກໍຖືກໃຈສາວໆແຮງ ມາເຫັນອັນຄາຍເບບີ້ເນາະ ແຕ່ລະໂຕຫັ້ນນະເປັນຕາຮັກເປັນຕາຮັກເນາະທຸກຄົນ ນຸດກໍເລີຍຖືກໃຈໂຕສີສົ້ມນີ້ເນາະ ກໍເລີຍຫຍິບມາເພາະວ່າຈະເອົາໄປຫ້ອຍກະເປົາ
ມາຕໍ່ກັນດ້ວຍຮ້ານສຸດທ້າຍນີ້ກໍເປັນຮ້ານປີ້ງນົກກະທາເນາະ ນົກກະທາຍ່າງ ອັນບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອກໍເລີຍລອງເບິ່ງ ຕົວລະສາມສິບບາດ ອັນນີ້ກໍຊື້ກັບໄປກິນຢູ່ຫ້ອງເນາະທຸกคน ເພາະວ່າອີ່ມແລ້ວ ແລ້ວກໍຂໍໂຕກ່ອນເດີ້ ບາຍບາຍ
เรียนภาษาไทยยากไหม แล้วถ้าเขียนภาษาไทยไม่เป็นทางโรงเรียนจะรับเข้าเรียนหรือเปล่า แล้วเวลาเรียนเรียนอะไรบ้าง เรียนเกี่ยวกับอะไร ก็คือเป็นคำถามที่หลายๆ คนถามกันเข้ามาหลายเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะ การที่เรามาเรียนที่ไทย การเรียนหลักๆก็คือการเรียนภาษาไทยนั่นเอง ก็จะเรียนเกี่ยวกับการศึกษาวัฒนธรรมประเพณีของไทยเนาะ เรียนเกี่ยวกับกฎหมายไทย แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับมารยาทของไทย การอยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่น ก็จะมีหลายวิชาให้เรียนเนาะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ มีวิชาหลายวิชาเทอมที่เราเรียนเนาะทุกคนสำหรับนุชแล้วถ้าถามว่าเขียนภาษาไทยยากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ตาม มัน
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะแต่ถ้าเราอ่านนะเราอ่านได้ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนาะก็คือตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ซึมซับภาษาไทยมาโดยตลอดโดยการที่เราดูทีวีไทย เราดูละครไทยเราเสพข่าวสื่อสารของไทยเนาะมันก็เลยเป็นการซึมซับทำให้เราพูดได้อ่านออก แต่พอเรามาเขียนจริงๆเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปเนาะเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันมีหลายโตแฮงแล้วก็จะมีคำยากๆ มีคำที่แบบเราแบบเขียนไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้เราก็มาฝึกกันอีกทีนึงคือถ้าเรามาเรียนแรกๆเนี่ยครูก็จะมีแบบมาให้ฝึกเขียนเขียนภาษาไทยตั้งแต่กอไก่ขอไข่ขึ้นไปเลยเนาะถ้าเขียนคล่องขึ้นไปแล้วก็ค่อยมาเรียนในลำดับต่อไปเรื่อยๆ
สำหรับคลิปนี้เนาะนุชก็มาตอบคำถามประมาณนี้เนาะคือถ้าใครสนใจหรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามหรือว่าสามารถคอมเมนต์มาได้เลย